สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาพบมาเห็นคลิปในวันนี้ของพี่นุ้ยนะคะ พี่นุ้ยได้ทำเป็นพลังงานแรนดอมเนาะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินใครได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นวิทยาทานในการรับฟังนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางความบันเทิงนะคะ ใครที่ พลังงานตรงฟังต่อได้ ใครที่พลังงานไม่ตรงหรือไม่ชอบในการทำนายคลิปเกี่ยวกับพยากรณ์ไพ่ยิปซีสามารถเลื่อนผ่านหรือปิดคลิปได้ หรือถ้าใครต้องการที่จะฟังต่อฟังได้นะคะเนาะ นะ วันนี้พี่นุ้ยจะมาทำในหัวข้อนะคะทำในหัวข้อคุณคือของแท้ คุณคือของแท้นะคะ อะไรเนาะที่ทำให้คุณคือของแท้ ของแท้ของแท้จ้ะทุกคน ของแท้ <laughs> คุณคือ ของจริงของแท้ไม่ใช่ของเทียมไม่ใช่ของเก๊แต่มันเป็นของแท้นะคะ <laughs> นะคะ ทุกคน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพุทโธเปิดธรรมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเปิด จงบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณนะคะเนาะขอเลือกไพ่3ใบเพื่อเป็นเช็คพลังงานของคุณนะคะ ตืดได้มาแล้วนะ เลือกนะคะ1 2 3พลังงานของคุณเป็นอย่างไร นะคะ ได้มาแล้ว3ใบนะคะได้มาแล้ว3ใบ โอ้โห คุณคือของแท้นะคะ แท้จริงๆเนาะนะคะ ทุกคนได้มาแล้ว3ใบนะ ทุกคนนะ ตรงเนี้ยพลังงานของทุกคนที่พี่หมอเปิดไพ่และเช็คดูนะ ว่าสิ่งใดคือของแท้ในตัวคุณนะคะ พลังงานของคุณมันบอกถึงความเด็ดเดี่ยวถึงความเข้มแข็ง ถึงความเป็นตัวตน ถึงความเป็นผู้นำผู้กล้าและเป็นคนแกร่งนะคะ เป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง เป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง มีอีโก้ในตัวเอง และเป็นคนที่ฉลาด เป็นผู้นำ เป็นผู้กล้า เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี หรือถ้าใครไม่ได้ทำเกี่ยวกับสายงานที่ว่า หรือไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชา ไม่ได้เป็นหัวหน้าใคร เป็นหัวหน้าตัวเองนี่แหละนะคะ เป็นคนที่มีความกล้าความแกร่ง การเป็นผู้นำกับทุกๆคน คุณมักจะอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาอ่อนแอกว่าคุณนะ คุณมักจะอยู่ในกลุ่มที่ มีผู้คนที่อ่อนแอกว่าคุณ แล้วคุณจะเป็นคนที่ช่วยพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ด้วยตัวของคุณด้วยความแกร่งด้วยความกล้าด้วยความเป็นผู้นำนะคะ ที่มันติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดแล้วเนาะนะคะ พี่หมอต้องบอกว่าตั้งแต่เกิดแล้ว มันเป็นจิตวิญญาณของคุณ มันเป็นของแท้ในตัวคุณนะ ที่คุณเกิดมาเพื่อปกป้องผู้คนนะคะเนาะ King of Swords หมายถึงคนเป็นผู้นำคนเป็นผู้กล้า คนเป็นผู้ที่ปกป้องช่วยเหลือคนต่างๆ คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะ คุณเป็นคนที่มีความแกร่งในตัวเอง เก่งในตัวเองแต่ความแข็งของคุณไม่ใช่ว่าคุณมีความแข็งแต่ยังมีความอ่อนโยนนะคะในคนคนเดียวกันคุณมีหน้าที่ของคุณเวลาที่คุณทำงานนะคะเวลาที่คุณทำงานคุณจะใส่ใจกับงานของคุณมากคุณจะให้มันผ่านและลุล่วงไปด้วยดีด้วยปัญญาและสองมือกับมันสมองของคุณนะคะโดยที่คุณไม่ได้พึ่งพาใครเลยคุณมักจะเป็นผู้นำคุณมักจะเป็นคนที่ให้มักจะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาบังคับตัวคุณคุณมักจะเป็นคนที่ชอบ ตามใจตัวเองเป็นคนที่ชอบ ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองไม่สังคมจะเป็นยังไงหรือปัจจุบันใครจะเป็นยังไงโลกจะเป็นยังไงฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ฉันจะเป็นคนยึดมั่นถือมั่นในตัวเองฉันมีอีโก้ในตัวฉัน ฉันเป็นผู้นำของตัวฉันเองได้ฉันไม่ยืมแขนยืมขาใครมาเพื่อเดินเพื่อหยิบเพื่อยื่นนะคะคุณเป็นคนที่มีแต่ความว่าให้นะคะนี่คือพลังงานของคุณคุณเป็นคนที่มีความอ่อนไหวอ่อนหวานนะคะคุณมีเสน่ห์ในตัวของคุณ คุณเวลาที่คุณมีความแกร่งคุณก็จะมีความแกร่งและเข้มแข็งเต็มที่แต่ในนิยามที่คุณมีความหวานความอ่อนไหวความน่ารักในตัวคุณน่ะนะคะตรงนี้คุณก็มีไม่ใช่ว่าคุณจะแข็งโป๊กเป็นก้อนหินก้อนดินก้อนอิฐก้อนทรายไม่ใช่นะตรงนี้ไม่ใช่นะความแข็งของคุณคือความแข็งที่ปกป้องผู้คนความแข็งคุณคือความที่ ทำด้วยตัวเองนะคะเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองผลักดันตัวเองนะคะไม่เลียนแบบใครเป็นตัวของตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้วนี่คือพลังงานของคุณเนาะคุณชอบใช้เวลาในยามวิกาลคุณชอบใช้เวลาในกลางคืนเพื่อทบทวน ในหลายสิ่งหลายสิ่งหลายๆอย่างของคุณเนาะคุณเป็นคนที่นะคะเป็นคนที่ถ้าไม่ชอบใครแล้วไม่รักอะไรแล้วหรือไม่ทำแล้วตรงเนี้ยคุณจะเดินหนีเลยคุณจะไม่ต่อยืดเยื้อหรือ อธิบายหรือในสิ่งที่คุณไม่ชอบคุณจะเดินหนีคุณจะไม่เอาณตรงนี้แม้ให้เอาช้างมาฉุดเอาอะไรมาดึงฉุดคุณก็แล้วแต่คุณก็เอาคุณไม่อยู่นะคะตรงนี้คือพลังงานของคุณเนาะนะคะเนาะ ตรงนี้คือพลังงานของคุณเนาะ นะคะ ขอเลือกไพ่แบบ10ใบนะคะ นี่คือของแท้ในตัวคุณนะคะของแท้ในตัวคุณเนาะ ขอ10ใบอะไรที่แฝงอยู่ในตัวคุณอะไรที่คือของแท้ในตัวคุณที่ ผู้คนที่ไม่เห็นคุณน่ะบอกว่านี่แหละ คุณคือของแท้2และ3 4 5 6 7 8 9 10จับสดนะคลิปพี่หมอจับสดทุกใบจ้าคุณคือของแท้ของแท้ในตัวคุณคืออะไรผู้คนส่วนใหญ่มักเห็นคุณเป็นของแท้นี่แหละของจริงไม่ใช่ของเทียมของแท้เลยเนาะโอ้โห ของแท้เลยเห็นไหม The High Priestess ขึ้นมา10ไม้เท้าเนาะนะคะ ตรงนี้พี่หมอดูแล้วนะ ดูแล้วนะคะ ของแท้ในตัวคุณคืออะไรเนาะคุณมีความเป็นคนที่แบบดูแบบลึกลับนะ เป็นคนที่ ก็บอกไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่แข็ง เป็นคนที่อยู่เป็นนะคะ เป็นคนที่มักเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดตัวเองทำเนาะนะคะ คุณเป็นผู้กล้า คุณเป็นผู้นำ คุณไม่ชอบตามทางใคร ไม่ชอบตามใครเนาะ แต่คุณชอบเป็นผู้นำนะคะ ชอบเป็นผู้สอน ชอบเป็นผู้ให้เนาะ คุณเป็นคนที่เข้าถึงยาก คุณเป็นเพชรแท้ คุณเป็นคนที่สามารถปรับดุล ความสมดุล ความ balance นะคะ คุณอยู่เป็นอยู่ได้นะคะ กับทุกสถานการณ์ทุกสิ่ง แต่คุณเป็นคนที่มีคนบอกคุณนะ ทำอย่างนู้นอย่างนี้ ทำอย่างนู้นอย่างนี้สิ อย่างนั้นสิ คุณก็ได้แต่คุณรับฟังนะ คุณรับฟังเหมือนอยู่นิ่งๆอ่ะ คุณจะไม่พูด คุณจะเป็นคนที่เงียบๆนิ่งๆ ใครจะสอนก็สอนไป ทำท่าเหมือนว่าฉันรับรู้ แต่ในใจลึกๆแล้วไม่ ฉันจะไม่ทำตาม ฉันจะทำตามใจตัวเองนี่แหละนะ แต่คุณจะไม่หักหน้าใครนะคะ คุณจะไม่หักหน้าใคร เวลาที่เขาสอนคุณก็นั่งรับฟัง ตาแป๊วเวลาที่คุณรับฟังนะ แต่คุณจะไม่หักหน้าใคร คุณจะรับฟัง แต่คุณจะไม่ทำตามเนาะ คุณจะทำตามใจตัวเอง คุณจะมีโปรเจกต์ของตัวเองอยู่แล้ว คุณวางแผนของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว คุณมีจินตนาการของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณ มีศักยภาพในการทำงาน คุณเชื่อมั่นในด้านความรู้ของคุณ ความสามารถของคุณ สติปัญญาของคุณนะคะ คุณเป็นคนรับมืออะไรได้เยอะๆ10ไม้เท้า คุณเป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่เก่งนะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมชนพร้อมลุยเนาะนะคะ และคุณมีความอ่อนหวานในตัวเองด้วย ไม่ใช่แข็งโป๊กเหมือนก้อนหินแบบที่พี่หมออ่านไปข้างต้นนะคะ การงานของคุณน่ะนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง คุณคือของแท้นะคะ แต่กว่าคุณจะมาเป็นของแท้เนี่ย กว่าจะมาเป็นเพชรแท้ กว่าจะมาเป็นของแท้ในทุกวันนี้ คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น มันไม่ได้อะไรที่ได้มาได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ คุณเจออะไรมาเยอะแยะ คุณแบกรับภาระ คุณเป็นก้อนหินกรวดดิน อิฐทรายที่ ถูกเจียระไน นะคะ ถูกเจียระไนจนกลายมาเป็นเพชรทุกวันนี้นะคะ กว่าคุณจะมาเป็นเพชรแท้ของแท้ได้ทุกวันนี้ คุณผ่านอะไรมาเยอะเนาะ พี่หมอต้องบอกว่าคุณผ่านอะไรมาเยอะ เยอะมาก บางคนนะ เจออย่างคุณมาแล้วเนี่ย เขารับไม่ได้ เขาถอยนะคะ ตั้งแต่วินาทีแรก ครั้งแรก ชั่วโมงแรก เขาถอยว่าเขาทำไม่ได้ เขาไม่ไปต่อ มันเหนื่อยเหลือเกิน มันหนักเหลือเกิน มันสู้ไปไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆ ฉันสู้ไปไม่ได้ แต่คุณสู้ไปได้ คุณผ่านทุกบททดสอบ คุณผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามา ที่มันหนักๆ คุณสามารถผ่านมันมาได้ บททดสอบที่หนักหนาสากรรจ์คุณผ่านมันมาได้ คุณถูกเจียระไนจนไม่มีอะไรที่จะเจ็บแล้วอ่ะ คุณเจ็บมาจนหมดแล้ว คุณเจอมาจนหมดแล้วเนาะนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเจ็บ มันทรมาน มันทุกข์มาเนี่ย มันกลายเป็นอะไรที่มันชิลๆ อะไรที่มันแบบว่า มันไม่สามารถจะทำอะไรคุณได้นะคะเนาะนะคะ มันเป็นเพชรที่ถูกกระเทาะมาเรียบร้อยแล้ว มันเป็นของแท้ เป็นของที่ต้องผ่านการฝึกฝนนะคะเนาะโดยที่คุณก็ทำได้เนาะนะคะเนี่ยเห็นไหมกว่าคุณจะได้มาเป็นวันนี้เนาะ นะคะ คุณทำงานได้ทุกอย่าง คุณเป็นคนที่มีความขยัน คุณเป็นคนที่มีความมีโปรเจกต์ คุณเป็นคนที่เก่ง และคุณเป็นคนที่ลึกลับอ่ะ คุณเป็นคนที่มีเซนส์ด้วย คุณเข้าถึงยากนะคะ คุณเข้าถึงยาก คุณเป็นคนที่เป็นโรคแบบคล้ายๆกับว่ามีโลกส่วนตัวสูงอ่ะนะคะ คุณมีโลกส่วนตัวสูงเนาะ ใครส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงคุณนะคะ คุณเขายังงงกับคุณว่าทำไมคุณถึงอดถึงทนได้ขนาดนี้ทำไมถึงคุณถึงผ่านเรื่องราวร้ายๆมาได้ขนาดนี้ทำไมคุณถึงมีความอดทนแกร่งได้ขนาดนี้ นี่คือเพชรแท้ของคุณที่คนอื่นเขาพูดถึงคุณนะคะ คนอื่นที่มองคุณว่าคุณเนี่ยคือของจริงของแท้ ของแท้ที่คุณมีมากับตัวของแท้ที่ มันทำให้คุณได้ผ่านบททดสอบร้ายๆเนาะนะคะ จนทุกวันนี้คุณผ่านมาได้แบบ หนักหนาสากรรจ์พี่หมอต้องพูดเลยว่าหนักหนาสากรรจ์เนาะกว่าคุณจะมาเป็นคุณในวันนี้นะคะ มันผ่านบททดสอบมาเยอะแล้วนะคะ มันผ่านมาทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องร้ายปะปนกันไป คุณผ่านมาได้ คุณอดทน คุณมีความอดกลั้น คุณเป็นคนที่มีความสู้นะคะเนาะคุณไปได้นะคะ แต่คนอื่นเขาไปไม่ได้ เขายอมแพ้ เขายอมใจคุณจริง ๆนะคะ เขาบอกเขายอมใจคุณจริง ๆ นะ ทุกวันนี้นะคะ คุณเป็นคนขยันนะคุณมีอาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีแล้ว คุณอาจจะมีเงินมีทอง มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบบคนอื่นเขาอาจจะไม่มีเหมือนคุณ มันด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะพี่หมอดูนะคะ มันอาจจะช้าหน่อย มันอาจจะช้าหน่อย แต่คุณสามารถทำได้ คุณเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย คุณเป็นคนที่ด้วยลำแข้งลำขาตัวเอง คุณเป็นคนที่แบบว่านะคะ ประจบใครไม่เป็น คุณเยินยอใครไม่เป็นเนาะนะคะ น้ำพักน้ำแรงที่คุณไปแลกมากับความดีของคุณชื่อเสียงของคุณเกียรติยศของคุณนะคุณไปแลกมานะคะ เพื่อความสำเร็จในชีวิตของคุณ คุณเอาความซื่อสัตย์นะของคุณไปแลกนะคะเนาะคุณ เป็นคนที่รักชื่อเสียง รักเกียรติของคุณ รักชื่อเสียง รักวงตระกูลของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นเนาะ คุณพร้อมที่จะปกป้องคุณ คนทุกคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะ เขาจะมาระบายทุกข์กับคุณเนาะ ระบายทุกข์กับคุณ เรื่องอึดอัดให้กับคุณ ในเรื่องการงานความรักการอึดอัดทุกสิ่งทุกอย่างนะ เขาเข้ามาอธิบายคุณมาขอความช่วยเหลือมาขอความปรึกษากับคุณ คุณจะเป็นคนที่ให้ความปรึกษากับเขา คุณเป็นผู้หญิงที่อาจจะมีสองด้านนะคะ เป็นด้านที่แกร่งและด้านที่อ่อนหวานนะคะเนี่ยคือสิ่งที่ดีสำหรับตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการเป็นผู้นำมากๆ พี่หมอต้องบอกเลยนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่รักในวงตระกูลรักในชื่อเสียง คุณเป็นคนที่รักตัวเองนะ คุณรักตัวเองเป็นนะคะ คุณเจ็บมาเยอะ คุณอะไรมาเยอะ คุณให้อภัยตัวเอง คุณให้อภัยคนอื่น คุณให้อภัย คุณมองอุปสรรคหรือสิ่งที่มันแบบทำมันเป็นอุปสรรคอ่ะคุณคิดคำว่าอุปสรรคคุณขอบคุณอุปสรรคด้วยซ้ำว่าทำให้คุณต้องผ่านบททดสอบมาทุกวันนี้อุปสรรคคือครูของคุณนะคะคุณได้ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือบทเรียนของคุณนั่นคือครูของคุณนะคุณได้นำมาทุกสิ่งทุกอย่างคุณศึกษาด้วยตัวเองคุณเป็นคนที่ครูรักพักจำคุณเป็นคนที่ ดูและนำมาประยุกต์ใช้นะคะนำมา adapt ใช้เนาะปรับใช้ในตัวของคุณเนี่ยและคุณบวกกับคุณเป็นคนที่มีความสติปัญญาที่ดีคุณเป็นคนที่ละเอียดรักความยุติธรรมคุณไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะและคุณก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบคุณคุณเป็นคนที่มีความตรงความแกร่งความขยันความแข็งในตัวเองถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าคุณเนี่ยเป็นผู้หญิงสายแข็ง แต่ไม่ได้แข็งโป๊กเหมือนก้อนหินก้อนดินก้อนอิฐก้อนทรายอะไรที่พี่นุ้ยบอกไปนะคุณเป็นผู้หญิงแข็งในถูกที่ถูกทางของคุณน่ะเวลาที่คุณทำอะไรจริงจังคุณจะไม่เล่นนะคะ คุณจะทำตรงนั้นให้มันเสร็จแล้วคุณจะเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับสิ่งที่คุณทำนะคะแต่ถึงเวลาที่คุณ ปล่อยชีวิตให้ว่างเปล่าแล้วชีวิตที่สบายชิลๆแบบพักผ่อนคุณก็จะปล่อยให้เต็มที่นะตรงนี้นะคะเนาะ10ถ้วยอ่ะ คนส่วนใหญ่มักจะขอความช่วยเหลือจากคุณ คนส่วนใหญ่มักจะรักคุณนะคะ และพูดถึงคุณในทางที่ดี ความอดความแกร่งความกล้าของคุณ ก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ของจริงของจริงนะคะ คุณเนี่ยถ้าคนที่เคยรู้จักคุณเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณเนี่ยเจออะไรมาเยอะนะคะ เจออะไรมาเยอะ เจอบททดสอบมาเยอะนะ แต่คุณผ่านมาได้นะ เพราะความมีความอดทนของคุณนะคะ คุณเป็นดาบอะคนที่ได้ดาบขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่รักในศักดิ์ศรี เป็นผู้กล้า เป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความแข็งความแกร่งในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ คุณเป็นคนที่รักคนยากนะคะ คุณอาจจะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าได้เกลียดใครแล้วเกลียดตั้งแต่วันแรกเลยไม่ถูกชะตาคือคุณเกลียดเลย แต่ถ้าคุณรักคุณจะรักหมดใจนะคะ คุณมี sixth sense มีลางสังหรณ์นะ คุณเป็นคนที่มีความมีอีโก้ในตัวเองอ่ะ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ ชอบให้คำปรึกษา แต่ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งกับคุณเนาะ คุณชอบความไม่ชอบให้ใครมาเสียงดังใส่คุณนะคะ นี่คือศักดิ์ศรีในตัวคุณนะคะ แล้ว คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่รักคนยาก คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเนาะนะคะ เนี่ยคือคนที่บอกว่าถ้าเป็นบางคนอ่ะเขาล้มตั้งแต่ยกแรกแล้วนะคะ ที่เจออะไรร้ายๆมา แต่คุณเนี่ย ถูกเจียระไนถูก กระเทาะนะคะ จนเป็นเพชรทุกวันนี้นะ เนี่ยคือของแท้ในตัวคุณ เนี่ยคือสิ่งที่ว่าทุกคนพูดถึงคุณนะคะเนาะสามเหรียญคุณพูด คุณทำอะไรคุณมักจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณเจรจาเรื่องการงาน คุณจะพูดด้วยความจริงใจ คุณจะมีความจริงใจให้กับผู้คน คุณจะเป็นคนซื่อตรงและซื่อสัตย์ในเรื่องสายการงาน ความรักและการเงินหรือกับเพื่อน กัลยาณมิตรทุกคน คุณจะเอาความซื่อสัตย์เข้าแลก คุณจะมีความซื่อสัตย์ คุณชอบความยุติธรรมเนาะ ถ้าใครเอาเปรียบคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ ถ้าใครทำให้คุณเจ็บเนี่ยคุณจะเจ็บเป็น จะเจ็บและจะจำเป็น10 ปีก็ยังไม่สายคุณจะเป็นคนที่เจ็บแล้วจำนะคะเนาะเจ็บแล้วจำแต่ไม่ได้หาเรื่องใครแต่คุณจะจำไว้ว่าคนคนนี้ทำอะไรกับคุณบ้างนะคะคุณเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบหรือไม่ชอบไปเอาเปรียบใครนะนี่คือเพชรแท้ในตัวคุณที่คนอื่นเขามักจะมองเห็นมักจะเป็นคนที่กล่าวขานคุณเป็นคนที่พูดถึงคุณคุณเป็นคนที่เคารพใครยาก พี่หมอต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่เคารพใครยากเป็นคนที่ให้ความเป็นคนที่ยกมือไหว้ใครยากคุณเป็นคนที่แบบถ้าไม่ประทับใจจริงๆนะคุณจะไม่ยกย่องคนคนนั้นเป็นครูคุณจะไม่ให้ความนับถือกับคนคนนั้นเลยนะคะคุณเป็นคนที่ รักในศักดิ์ศรีถ้าคนคนไหนที่คุณรักและนับถือมากๆจริงๆนั่นคือคนที่คุณประทับใจที่สุดในชีวิตของคุณนะคะเนาะเนี่ยคือความแกร่งความเป็นเพชรแท้ของคุณนะคะที่คุณได้กัดเกลากัดกร่อนกระเทาะมาเป็นของแท้ในวันนี้เนาะจากผู้คนที่เขาพูดถึงคุณนะคะเนาะนี่คือ เรื่องของคุณนี่คือ สิ่งที่มันอยู่ รอบกายคุณที่หมู่มวลมนุษย์หมู่คนหมู่กัลยาณมิตรเพื่อนฝูงคนรู้จักที่เขากล่าวขานถึงคุณว่าคุณเป็นเพชรแท้เป็นของแท้นี่แหละของจริงผู้คนมักเกรงขามคุณด้วยนะเกรงขามคุณด้วยเนาะเวลาที่คุณเล่นคุณเล่นเวลาที่คุณจริงจังคุณก็จริงจังนะคะ ผู้คนมักจะให้เกียรติคุณและเกรงขามคุณนะคะเนาะเนี่ยคือเรื่องราวของคุณนะคะใครพลังงานตรงยังไง สามารถรับคำทำนายที่ดีได้ใครที่มีความคิดว่าพลังงานไม่ตรงสามารถเลื่อนผ่านได้นะคะเนาะคลิปนี้พี่หมอได้ทำจบลงไปแล้วใครที่พลังงานตรงไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องจบลงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ